สวัสดียามแลงครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับมาเบิ่งอาหารการกินของป่าของแซ่บสกาครับตลาดใหญ่ของขายหลายครับ โอ้พี่น้องครับนี่ ตลาดโคตรใหญ่เลยครับเดี๋ยวย่างข้างๆของตลาดซะก่อนครับ เพิ่นแบ่งล็อกแบ่ง โซนขายเจือๆด้วยครับนี่อาหารพื้นบ้านหรือว่าอาหารป่าจะอยู่ทางซ้ายมือครับนี่ ตั้งแต่ล็อกที่133ต้นไปครับนี่อาหารพวกหอยพวกหน่อไม้พวกมะถั่วลายแห้งพี่น้องนี่ นี่ครับ หอยจูบมะเขือมะเพ็ดมะถั่วครับร้านนี้นะนี่ พี่น้องครับ อันนี้คือหน่อไม้ครับ หน่อไม้เลี้ยงน้องผักหวานป่าครับแล้วก็มีพวกเห็ดบดเห็ดขาว ร้านนี้นะครับ ตลาดนี่ครับอยู่ในตัวเขตเทศบาลตำบลศรีสงครามเลยครับพี่น้องในตัวเมืองนะ อันนี้แม่น เครื่องแกงเห็ดครับเห็ดขาวเห็ดบดแล้วก็มีผักติ้วผักหวานป่าครับร้านนี้
โอ้นั่งง่ายล่าง
ผักหวานป่าครับ อันนี้แม่นแม่เป้งกับไข่มดแดงครับนี่ น้องนี่ สวัสดีครับเป็นอย่างเนาะครับนี่
มะกะทิค่ะ ก็มะกะทิ
พวกผักกระถินขายเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับร้านนี้ครับมีแมงตัวเหนียวแล้วก็มี หน่อไม้สดครับ ช่อง YouTube ครับแม่โขงออนทัวร์ครับ แม่โขงออนทัวร์ครับ ครับแม่โขงออนทัวร์ครับผม นี่ครับตัวเหนียวพี่น้องเอ้ยนี่ตัวเหนียวขนาดไหม
มาแล้วเรามาแล้ว
กุ้งฝอยครับ ปลาก็มีครับนี่
อันนี้หอยค่ะเนี่ยหอยเชอรี่ค่ะ
ปลา ครับ
ถุงเท่าไหร่คะ50ถุงเท่าไหร่คะ
ปลาก็มีพี่น้องเอ้ย ร้านนี้นะ เดี๋ยวยังรอเบอร์ซื้อก่อนครับ จะซื้อของครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ผักท้องถิ่นไทยศรีสงครามครับ อันนี้นกครับพี่น้องนี่ นี่ นกอย่างจักนี่เจ้านกอย่างครับพี่น้องนี่ นกมีนกมีกระแตครับแล้วก็มีหนูครับ ฟอนคนจุบเจือด้วยครับ อันนี้คือบัวหิมะครับนี่ บัวหิมะแล้วก็มีพวกมะถั่วพูมะถั่วฟักยาวแล้วก็มีปลาครับ ร้านนี้นะนี่ บรรยากาศยามแลงครับ โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้องนี่ ปลาคอใหญ่อันนี้ผักยังครับอันนี้
ผักบ่อจ้า
ผักบ่อเนาะ น้องเลย ผักไทยศรีสงครามครับผักท้องถิ่นแล้วนะครับ มาอย่างที่อำเภอศรีสงครามโซนนี้ครับของป่านี่ยังบ่ค่อยมีอยู่ครับพวก ไข่มดแดงนะครับมีแต่เห็ดบดกับผักหวานป่าหลายครับ
ไก่มันจะกัดเคยเต่า
คุณนะครับข้างหน้าครับร้านขายปลาน้ำสงครามกับมีตัวใหญ่ไหม นี่ ร้านนี้นะครับ โอ้ยปลาไปตรงเลยสุดยอดเลยครับนี่ ปลาในใหญ่ครับนี่ ปลาใน ปลาสกางครับนี่ อันนี้ปลาสกางนี่แม่นปลาตองครับนี่ ครับปลาตองน้อยครับหลายขนาดครับ ขายรถที่บ้านนี่ครับอันนี้
120
120เนาะ นี่ครับพี่น้องครับปลาตองที่ตลาดศรีสงครามครับขายโลละ120พี่น้องนี่ เอาไปลาบเตี้ยลาบเหนียวแซ่บเลยครับนี่ครับ นี่พี่น้องครับร้านนี้ครับนี่ ทั้งปลาน้ำสงครามทั้งเห็ดเฟืองทั้งผักหวานป่าครับแนวกินแนวแซ่บนะ คุณนะครับร้านนี้ครับปลาเนื้ออ่อนครับนี่ตัวงามครับนี่ โอ้นี่ครับปลาตองใหญ่ครับ
เอาอย่างคะ
ปลาตองใหญ่กับกุ้งฝอยครับจักโลนี่ครับอันนี้
ปลาตัวนี้บ้าง
2 โลเนาะครับเนาะ กุ้งฝอยครับนี่
น้อย
กุ้งฝอยแล้วก็มีพวก ปลาเนื้ออ่อนครับปลาย้อนปลานางครับนี่
เท่าไหร่ยาน้ำมันเดียว จ้างมันเท่าไหร่
ปลาย้อนนี่พวกเจ้าบ้านนี่ครับ
80 บาท
80 บาทเนาะ ปลานางนี่ครับ
200ค่ะ นี่250นี่ 300
โอ้ครับผม ไปแล้วครับพวงหนึ่งครับนี่ปลาย้อนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ปลานางครับพวงละ200 บาทครับตัวใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือเนื้อปลาตองกายครับนี่ ถุง150 บาทถุงใหญ่100ครับพี่น้อง ฮะแม่ค้าครับอันนี้ปลายังครับอันนี้
ปลาอีดค่ะ
ปลาอีดบ่อนี่โอ้พี่น้องนี่อันนี้ปลาส้มนี่เนาะ
ค่ะ เพิ่นเอาไปหมกไป
ไปมกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ปลาอีดพี่น้องนี่ อันนี้ปลารวมนะครับเนาะเจ้าบ้านนี่ครับอันนี้
100ค่ะ
100เนาะ
ค่ะ
อันนี้ปลาเป้าครับเนาะอันนี้
ค่ะปลาเป้าปลานาง
ปลาเป้าปลาปีไก่เนาะอันนี้ก็คืออะไร
ปลาเป้าปลานางปลาปีกไก่ค่ะ
ครับ
อันนั้นปลาดอกแก้ว
อันนี้คือปลาดอกแก้วนะครับโอ้พี่น้องเอ้ย
20 บาท
20 บาท
ค่ะ อันนั้นปลาเพาะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ปลาเพาะเอานี่ โอ้คนนะครับนี่ ปลาสกางครับนี่กำลังซอเก็ตอยู่ครับ อย่างมาโซนทางหลังของตลาดนะครับจะเป็นโซนขายพวกปลาเนื้ออ่อนปลาตองลายแห้งพี่น้องนี่ปลาตองครับมีตัวใหญ่ครับ คนนะครับ เอาไปลาบเตี้ยกินหลายๆคนนี่คักได้นี่สุดยอดเลยครับนี่ ปลาตองไก่บ้านครับร้านนี้ ครับสุดยอดปลาแซ่บศรีสงครามครับมีทุกประเภทครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาเก็ดปลาพวก ปลาตองปลาลาบเตี้ยลาบเหนียวกินแซ่บครับพี่น้อง ไข่มดแดงพี่น้อง แม่ครับวันนี้ไปยังกินครับวันนี้
แม่มัน
ไปต้มไปมกเนาะไปนึ่งใส่ปลาเนาะ
ไปต้มใส่ปลาจ้ะไปต้มใส่ปลา
โอ้
จำแจ่ว
ครับ นะครับพี่น้อง มาท่านนี้ครับนี่ ปลาตองไม่ตัวใหญ่ครับ ราคาปลาตองใหญ่ ปลาสู พี่น้องครับตัวใหญ่ขนาดนี้ ขายเป็นโลโลจุบาทครับปลาตองนะครับ160เนาะครับเนาะ ปลาตองกายครับ ขายโลละ160 บาทอันนี้เพิ่นขูดเอาหนังมันขายครับเป็นราคาถุงละ100ครับ
ใส่ค่ะใส่คู่กันนี้สั่งแล้ว
พี่น้องครับซีนปลาตองครับนี่
ใส่พี่นุ่นไม่ใส่
ปลาถูกกลางมาล้างหน้าแม่
นมสดนะ
<laughs> ย่านมั้ฮะ
บ่แล้วค่ะจะมาป่วนซื่อๆ
ครับ นี่พี่น้องครับตัวปลาตองพี่น้องเองนี่ ยาวสำแขนเลยครับ
ตัวใหญ่มากเลย
มาย่างตลาดศรีสงครามครับสะอ้อนครับปลามันลายครับปลาสดปลาตากแดดก็มีครับ นี่ครับ ปลาตองปลาปากใหญ่ครับนี่ นั่นนี่ อันนี้ปลาปากปลาโจกครับนี่
ปลาปากจ้า
ปลาปากเนาะ
จ้าปลาจูกตัวนั้นข้างหน้า ปากปลาจูก
ปลาปากใหญ่ครับ ปลาปากใหญ่ครับ
โอ้ปลาตองเด้อ
พี่น้องครับ เดี๋ยวซื้อปลาส้มศรีสงครามมากินแมลงนี่นะคือแซ่บขัง กินแม่นี่ทำให้กิน
ทำอะไร
อ่อมและ
ทำเครื่องในไก่
ใช่ใส่ยอดมะระนะเอาไหม
เอา
เอาเนาะ
มีมะระไหมล่ะ
ต้องมีเลย นี่เอาชุดหนึ่งครับอันนี้เรียกว่าอย่างนี้ผมลืมแล้ว
เครื่องในไก่
เครื่องในไก่นะครับเนาะ
จ้า
แกงอ่อมเครื่องในไก่ ไก่ครับไก่รสจังบ้านครับไก่ลาดนี่
160ค่ะ
160เนาะ นี่พี่น้องครับนี่
ได้อย่างจ้า
ปลาครับปลาปี้ไก่นี่ครับนี่ นี่ครับ ทางซ้ายมือครับเป็นร้านขาประจำผมนะครับนี่ร้านปลาส้มท่าบ่อครับร้านนี้60 บาท
ขีดละ12 บาท
โอ้กินไหมปลาส้ม
เอาแบบ
เอาแบบไหน
มันเก็บไว้ได้กี่วันนะ
พี่ครับไอ้อย่างนี้นี่เก็บได้กี่วันครับ
ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ เอาถุงหนึ่งครับเอาถุงหนึ่ง
10 วันถึง2 อาทิตย์
เอาถุงหนึ่งครับนี่
เรากินไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็น
ครับ เอาตรงนี้เลยครับ
ครับผม
นี่ครับปลาส้มท่าบ่อครับ60
มันไม่
บาทครับพี่น้องนี่
เสียง่ายเพราะมันเปรี้ยวแล้วมันจะเซ็ตตัวอยู่เลย
พอไหม ครับ แนวที่กินยังมาครบนะครับขาดมาเพชรครับ มะละขี้นกครับจักซิมีบ่มีได้นี่ ผักหวานป่าครับ
ผักหวานนะคะผักหวาน
เอาไหมผักหวานป่าเนี่ย
หวานป่า
<laughs> โอ้พี่น้องครับนี่ ปลาครับ ปลาถือสะดุ้งอยู่นี่ลาขนาดแม่นี่ ปลาสะเงงครับนี่ ปลาสะเงง ราขายข้าวจี่ครับ รอหาซื้อนี่ไงโอ้นี่ เจอแล้วครับนี่ นี่ เขาอย่างคือลืมแล้วมาลักขี้นกเนาะ เอาครับเอาแกงไส้ไก่ เจ้าบาทครับ10 บาทโอมีไหม
น่าจะมีอยู่
มีแล้วมีแล้วเจอแล้ว มาละขี้นก เดี๋ยววนคืน ไป โอ้มาดูฝั่งนี้แล้ว
เหลือพริกใช่ไหม ผักอีตู่ต้องใส่ไหมอ่ะ
ใส่
เอาไหมจ๊ะ เงี้ยวก็มีนะจ๊ะ
ถูกกุ้งหมูครับอย่างเงี้ยนี่ครับนี่
กุ้งฝอยแต่ตอนนี้
พี่น้องครับกุ้งฝอยครับตัวน้อยขนาดไหมนี่
เนี่ยมาค่ะ อันนี้เนี่ย
โอ้เหนียวครับ โอ้ตัวเหนียวโอ้กินไหม บางคนบอกว่าเอาไปทอดใส่ไข่อร่อย ตัวเหนียวเนี่ย ตัวนี้แม่ละงามครับ ครับเจอร้านแล้วครับ เจ้าบ้านนะครับวันนี้
20 บาท
เอาตะกร้าหนึ่งครับ
<laughs> ผักอีตู่
มีพระอีตู้อยู่ป่ะครับ มีเนาะ เป็นเจ้าบ้านครับ
เป็น30 บาท
30 บาท ยังไงเครื่องแกงได้ครบยัง
ครบหรือยัง
นี่ครับแนวกินแรงนี่ครับนี่ แกงเครื่องในไก่ใส่ยอดมะระแล้วก็มีทอดปลาครับมันนี้นะ แนวแซ่บที่ตลาดศรีสงครามครับ โอ้นี่ราคาเกลือนี่
เกลือที่เป็นเกลือนั้น
นู่น นู่นฝั่งนู่นนะ นี่ครับอันนี้คือท่าหน้าของตลาดครับ บรรยากาศเป็นยังไงตลาดสุดยอดเลยครับง่ายขนาดนี้ นี่พี่น้องครับแนวกินแรงครับทั้งปลาย้อนแล้วก็ทั้งเครื่องในไก่ไปแกงอ้อมใส่ยอดมะระขี้นกครับมาด้วยครับมากินข้าวแล้วนะครับให้เมียเฮ็ดให้สู่กินครับนี่ <laughs> ผมทำมากินนะ วันนี้กินข้าวฝีมือโอเดอร์เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้เนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ